ตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกคนที่อยู่ในป่าจะได้รับคำเชิญจากเราให้มาร่วมงาน Thanksgiving หรือวันขอบคุณพระเจ้า แล้วเราจะต้องเตรียมวัตถุดิบเพื่อทำอาหารเลี้ยงพวกเขาให้ทันภายในไม่กี่วันก่อนงานจะเริ่ม และนี่ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ยาก เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเราต้องรีบไปเตรียมวัตถุดิบแล้วครับ แขกกำลังจะมา นั่นไง จัดโต๊ะรอแล้ว โอ้โห จะมีคนมาเยี่ยมเราครั้งแรก หลังจากอยู่กองไฟคนเดียวมานาน นี่ครับ ตรงนี้เขาบอกว่า guest หรือว่าแขกเนี่ยจะมาอีกห้าวัน ให้เรารีบสร้าง crock pot ซะ หม้อทำอาหารนั่นเอง โหทำไมให้เวลาน้อยจังเลย จะทันไหมเนี่ย ส่วนอาหารที่เราต้องทำนั้นก็จะเป็นเอ่อเมนูไก่งวงนะครับ นั่นหมายความว่าเราต้องออกไปล่าไก่ด้วยนะเนี่ย ไก่งวง อ่ะครับ แผนที่ก่อนเลยครับด่วนๆต้องรีบหน่อยเพราะว่ามันต้องแข่งกับเวลานะ โอเคนี่ไง บ้านไก่งวง ตรงนี้ก็จะมีไก่งวงอยู่นะครับ มาจัดการเลย อ่าได้เนื้อไก่กับเอ่อเหมือนจะเป็นไส้ไก่หรือเปล่า เครื่องเทศหรืออะไรอ่ะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย มันหวานหรอ sweet potato ให้เรากินด้วย เฮ้ยบ้านเข้าได้ว่ะ โอ้ได้ถุง แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ให้เราเอาไปตกแต่งบ้านใช่ไหมเนี่ย โอเค ลองหยิบหยิบไปดูนะครับ ของฟรี เราจะไม่ช่วยเด็กนะครับ เพราะว่าเด็กน่าจะทำให้วันเนี่ยผ่านไปเร็วขึ้น เดี๋ยวเราเตรียมงานไม่ทัน ขอหาบ้านไก่งวงกันครับ ต้องการเนื้อไก่งวงจำนวนมาก อ่า นี่อยู่นี่เอง น้องไก่งวง เดี๋ยวจะเตรียมน่องไก่งวงไว้สักห้าหกอัน แล้วอย่าลืมเตรียมเหล็กกันด้วยนะครับ การ craft หม้อต้องใช้เหล็ก และเหล็กต้องใช้หม้ออะไรอะ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ บ้านนี้เราตีไปแล้วนี่ มันเกิดใหม่เหรอ โอ้ดีเลย อ่า รีบอัพโต๊ะเลย ปึ๊บ เดี๋ยวเรารีบข้ามไปเอานี่เลยนะครับ หม้อทำอาหาร ขาดอะไรเนี่ย ไม้กับเหล็ก โอเค รอแป๊บ อ่ะ วันที่สี่ครับ อีกสองวันแขกจะมาแล้วนี่เขาบอกไว้ตรงนี้นะ ดูดีๆ ตอนนี้เรามีน่องไก่งวงเท่าไหร่วะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอัน เฮ้ยสิบเอ็ดอันก็เยอะอยู่นะ เราก็มีอะไรก็ไม่รู้ที่ drop จากไก่ คือเหมือนจะเป็นวัตถุดิบบางอย่าง อ่ะเก็บไว้นะครับ เราเจอบ้านไก่งวงแค่สองที่เอง เพราะฉะนั้นก็ฟาร์มสลับกันไปสองที่ ทุกๆเช้าไก่ก็จะเกิดใหม่สองตัว ถ้าไม่เอาเวลาไปช่วยเด็กเนี่ย เราหาของทันแน่นอนครับ นี่ตีไก่ทุกวัน เอาล่ะน่องไก่ประมาณนี้ก็น่าจะพอ แล้วก็อีกหนึ่งวันแขกจะมาแล้วนะครับ ตรงนี้เขาบอกแล้วว่าแขกต้องการเมนูนี้นะ นี่น่องไก่บวกเบอร์รี่ บวกเบอร์รี่ จะได้เมนูสำหรับรับแขกนะครับ โอเคทำเลย นี่ใส่น่องใส่เบอร์รี่ลงไป เตรียมมาหมดแล้วครับ โอ้นี่ไง turkey leg โอเค แล้วเราก็เอาไปวาง ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ บนโต๊ะแน่นอน อ่า นี่ ส่วนคนนี้ต้องการเบอร์รี่ เบอร์รี่บวก sweet potato เฮ้ย โอ้โห ไม่รู้ว่าต้องใช้ ลืมเก็บมา เดี๋ยวนะ sweet potato ไปไหนอะ sweet potato ไม่เกิด แขกกำลังจะมาแล้ว sweet อ่า นี่ไง โอ้โห นึกว่าจะไม่มีซะแล้ว โอเค แขกคนที่สองเฮ้ย รีบเลยรีบ เพิ่งรู้ว่ามันมีหลายเมนู อ่ะ เบอร์รี่ เบอร์รี่ เอ้า กดผิด เบอร์รี่หล่นไปสามอัน ได้สตูแน่เลย ไม่เป็นไรครับ ทำใหม่ครับ เบอร์รี่ เบอร์รี่ แล้วก็มันม่วงอ่ะฮะ โอ้นี่ไงได้ได้น้ำเบอร์รี่นะครับ juice เบอร์รี่เรามาวางตรงนี้อ่ะฮะกด E อ๋อแล้วก็เป็นการรินใส่แก้วแบบนี้ โอเคครับเมนูต่อไปเป็นสเต็กบวกเนื้อน่องแล้วก็แครอทจะได้อะไรวะ ไม่รู้นะทำตามสูตรไปก่อนเนื้อสเต็กก็ต้องเนื้อหมาแล้วล่ะหาเนื้อหมาแป๊บ โอเคของพร้อมเนื้อน่องแล้วก็แครอทรังสรรค์เมนูสุดโปรดอ่าและเมนูนี้ก็คือเอ่อต้มเนื้อมั้งซึ่งทำมาจากเนื้อหมา วางลงไปครับอ่าแล้วก็คนต่อไปใช้ข้าวโพดโอ้โหโชคดีเลยปลูกข้าวโพดไว้ โอ้นี่ไงเขาบอกแขกมาคืนนี้คืนนี้โอ้ต้องรีบแล้วครับคุณต้องเร็วกว่านี้ อ่ะข้าวโพดสองแล้วก็ มันม่วงหนึ่งโอเค อาหารของพี่เอเลี่ยนอ่ะได้แล้วครับ มาครับจัดจานครับ โอ้คนนี้ไอ้ลัทธิไอ้ลัทธิมันมาบ้านเรา มันต้องการกินน่องเตอร์กี้สามอันโอ้โหไอ้นี่กินเยอะแต่ไม่เป็นไรเตรียมไว้แล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าโหคล่องจัดเหมือนเป็นเชฟมาก่อน โอ้โหนี่ไง ไก่งวงตัวเบอร์เริ่มอ่ะไอ้ลัทธิมันกินน่ะวางลงไปครับมื้อใหญ่จานใหญ่ ส่วนคนนี้ลัทธิอีกคนนึงนะครับกินไอ้นี่อะไรก็ไม่รู้มันคืออะไรวะ เอาเป็นว่าทำให้เขากิน เตรียมมาแล้วเหมือนกันนี่สามอัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโหเตรียมคนเดียวเลยนะพี่ตึงปะน้องถ้าตึงกดไลค์น้องๆสามารถทำตามได้นะครับแต่ต้องรีบหน่อยมันมีเวลาจำกัดโอเคส่วนเมนูต่อไป chili สองอันบวกกับ stuffing โหเรามีเรามีพริกปะเนี่ยในป่าเราเรามีพริกในป่าหรือเปล่าโหในป่าเราไม่มีพริกก็ดีเราไม่ได้ซื้อเราไม่ได้แลกกับนางฟ้าไว้เหลือห้าสิบหกวินาทีครับโอ้ไม่น่าทันว่ะการหาพริกภายในห้าสิบวิโอ้ไม่ทันแน่เลยเก็บดอกไม้ยี่สิบดอกครับนางฟ้าครับขอแลกพริกหน่อยครับด่วนๆครับพริกพริกโอเคพริก แล้วก็ เกิดตรงไหนอ่ะ โอ้พริกยังไม่เกิดเลยไม่ทันว่ะและ แขกมาแล้วใช่ไหมบอกทีแขกกำลังมาใช่ไหม นี่เขาบอกให้เรารินน้ำให้เต็มนะครับทุกแก้วโอ้โห โอ้โหมากันบานโอ้โหแล้วโซยแหลกโซยแหลก กี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเราได้หกคนนะอุ้ยเติมน้ำครับเติมน้ำครับแขกโอ้ refill refill โอ้ refill ให้แขกครับนี่ปีนโต๊ะเลยปีนโต๊ะแขก อ่า refill ครับ เป็นไงครับคนไหนอ่า refill นะครับอ่า refill refill อ่าเป็นไงครับรสชาติอาหาร โอ้โหหิวน้ำบ่อยจังโอ้ต้องเติมน้ำรัวๆเลยว่ะแขกมันกินน้ำเยอะโอ้มาทั้งเอเลี่ยนทั้งลัทธิเลยนะครับพี่เพลเทรดเดอร์ก็มานี่ขอบคุณพระเจ้ากันใหญ่ อ้าวและเรียบร้อยเขาหม่ำไก่งวงเสร็จแล้วแล้วเขาก็ไปเลยครับ และดูเหมือนเราจะผ่านภารกิจเสิร์ฟอาหารให้แขกสามคนแล้วก็ห้าคนนะครับหกทับสิบโอ้ก็ถือว่าทำได้ดีนะกับการเตรียมของคนเดียวแล้วก็ทำครั้งแรกเลยมัวๆซั่วๆเกือบครบนะครับขาดแค่เสิร์ฟให้แปดคนเท่านั้นไม่รู้ว่าต้องใช้พริกด้วยไม่งั้นทันแน่นอนได้หกทับสิบ ก็ถือว่าน่าพึงพอใจนะครับสำหรับการเตรียมงานคนเดียวคือถ้าลูกพี่ไม่หลับเดี๋ยวพี่เตรียมมาแล้วเกมนี้ชอบอัปเดตดึกๆไม่รู้เป็นไร อ่าแล้วนี่ก็คืออาหารใช่ไหมของรางวัลหรือเปล่าน่าจะเป็นอาหารที่เขากินเหลือไว้นะครับเราก็มากินต่อใช่ป่าวะ <laughs> มั่วนะมั่วนี่มั่วอ่ะลองเปิดดูแล้วกัน โอ้ได้เป็น Inferno Sack อ๋อคือเราจะได้ของตอบแทนเป็นของในเกมอย่างนี้หรอนี่ไงได้ถุงใหญ่นะครับส่วนอันนี้เป็นรางวัลอันที่สองสำหรับแขกห้าคนนะครับโอ้ใหญ่เบิ้มเลยได้เป็นโอ้ ปืน เอา เอาดิเอ้ยโหแล้วพริกเพิ่งเกิดคือเขาไปแล้วครับไม่ทันละต้นพริกอู้แต่ว่าของรางวัลน่าสนใจนะนี่ขนาดแค่แบบอันที่สองอ่ะถ้าเราปลดล็อกทั้งหมดของต้องเจ๋งมากแน่ๆและดูเหมือนว่าอีเวนต์นี้จะทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับในช่วงต้นเกมเท่านั้นภายในเจ็ดวันแรกพลาดแล้วพลาดเลยแต่ถ้าเกิดใครทำสำเร็จก็จะได้ของเริ่มเกมแบบโหดๆแบบนี้นะครับนี่ปืนเอเลี่ยน ส่วนน่องไก่ที่เหลือก็กินเองแล้วกันอืมนี่กินให้หมดเลยเขาคงไม่มากันแล้วนะครับดูสภาพโต๊ะที่มันทำกับแคมป์เราสิเละเทะมากใครจะเก็บละเนี่ยส่วนของตกแต่งที่เขาให้มาจากบ้านไก่งวงนะครับก็เอามาวางเล่นๆได้สำหรับสายแต่งแคมป์ลูกพี่น่าจะชอบนะชอบแต่งแคมป์นะครับเอามาวางแบบจัดระเบียบให้มันสวยงามก็น่าจะดีเหมาะกับเทศกาลวันขอบคุณพระเจ้า Thanksgiving โอเคและนี่ก็คือวิธีการเล่นอีเวนต์ใหม่ในวันขอบคุณพระเจ้าของ map เก้าสิบเก้าคืนในป่าหวังว่าน้องๆจะเข้าใจกันนะครับเพราะกว่าพี่จะทำได้ก็งงสักพักนึงเหมือนกันสำคัญเลยก็คือต้องรีบหาของนะยิ่งมากับเพื่อนได้แบ่งหน้าที่กันเลยอย่าลืมพริกด้วยเห็นพริกไหมพี่พลาดตรงพริกนี่แหละเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ